แนท แนท ฟังโจ้ก่อนนะโจ้อธิบายได้
โจลืมสูตรน่ะนายก็เลยเอามาให้ ตั้งใจทำงานนะคะ ฮัลโหลบาส ช่วยซื้อข้าวกับน้ำมาให้โจ้หน่อยสิ อืม
บาสแกมาได้ไงอะ
ทำไมฉันจะมาไม่ได้วะ ไม่อยากจะรู้เลยนะว่าประธานบริษัทเนี่ยต้องลงมาทำงานก่อสร้างด้วยตัวเอง
เออคือคนงานฉันขาดอะแล้วฉันก็ว่างพอดี
จริงเหรอวะ
จริงสิฉันจะโกหกแกทำไมล่ะ
ฮัลโหลครับ ขอสายคุณโจ้หน่อยครับ
อ่าคือว่าตอนนี้คุณวิกกี้ประธานบริษัทคนใหม่ได้เทคโอเวอร์บริษัทของคุณโจ้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ สามารถติดต่อคุณโจ้ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวได้เลยนะครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อไหร่แกจะพูดความจริงสักทีวะฮะ แกไม่คิดเหรอว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะแนทเขารู้ความจริงขึ้นมา แนทเขาจะรู้สึกผิดแค่ไหนอ่ะ
บาสฉันขอร้องล่ะแกอย่าบอกเรื่องนี้ให้แนทรู้นะเว้ย ฉันกลัวว่าเขาจะเป็นห่วงอะ แต่ฉันมั่นใจนะว่าฉันจะดูแลเขาได้ ขอเวลาหน่อยนะเพื่อน
เพื่ออะไรวะ
ฉันไม่อยากให้เขากังวลน่ะ ฉันอยากให้เขาอยู่บ้าน ใช้ชีวิตสบายๆ ไม่อยากให้เขาเหนื่อยอะ
แล้วถ้าฉันบอกแกว่าแนทก็เหนื่อยไม่แพ้แกเลยอะ
อาหารได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ อาหารมาส่งแล้วค่ะ อาหารค่ะ
ขอบคุณครับ
บาส นี่แกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อ๋อฉันมาบ้านเพื่อนอ่ะ แล้วทำไมแกถึงอยู่ในสภาพแบบนี้วะ
คือฉัน บาสฉันขอร้องแกนะแกอย่าบอกเรื่องนี้กับโจ้ได้ไหมอ่ะ ฉันรู้มาว่าบริษัทโจ้กำลังมีปัญหาฉันก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระโจ้หาเงินค่าใช้จ่ายในบ้าน ฉันไม่อยากให้โจ้ต้องลำบากคนเดียวอ่ะ
โถแนท ไอ้โจ้นี่มันโชคดีจริงๆเลยนะที่มีแนทเป็นภรรยาเนี่ย
ไม่หรอกฉันต่างหากที่โชคดีที่ได้โจ้เป็นสามีน่ะ
ทำไมแกไม่บอกเรื่องนี้กับฉันวะ แกปล่อยให้แนทลำบากได้ไง แนทก็เป็นเพื่อนแกนะเว้ย
อะไรของแกวะโจ้ แกมีสติหน่อยดิวะแกไม่คิดเหรอว่าฉันไม่อยากช่วยอะ ฉันช่วยอย่างเต็มที่แล้วแต่แนทเขาก็ปฏิเสธความช่วยเหลือจากฉัน แกก็รู้นี่ว่าแนทเป็นคนยังไงแกเป็นคนยังไงอ่ะ ขนาดตอนนี้ตอนที่แกตกต่ำที่สุดอ่ะ แกยังเลือกที่จะปิดบังเลย แกกินข้าวเหรอโจ้
แนทผมกลับมาแล้ว แนทคุณทำอะไรอะ
อ๋อ คือฉันทำความสะอาดครัวนิดหน่อยอะช่วงนี้มดมันเยอะน่ะ
อ๋อแล้วนี่คุณกินอะไรหรือยังอะ
กินแล้ว คือพอดีวันนี้เพื่อนนัดกันไปกินที่ภัตตาคารอะ ได้กินเป็ดปักกิ่งของโปรดด้วยนะอ๋อแล้วก็มีหมูหันของชอบโจด้วย แต่ว่าเสียดายอะมันหมดก็เลยไม่ได้ซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไรครับผมกินมาแล้ว
เอ่อแล้ววันนี้ที่ไซต์งานยุ่งมากเหรอ คุณถึงต้องลงไปทำงานเองอะ
เอ่อก็นิดหน่อยอะครับพอดีว่าผมลงไปตรวจงานแล้วงานไม่ได้ดั่งใจเลยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ผมว่าง ก็เลยไปช่วยทำงานนะครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ ผมทนได้ แค่ได้กอดคุณ ผมก็หายเหนื่อยแล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ เงินเก็บ สามหมื่นสองพัน บาท รายรับทำงานก่อสร้าง สามร้อย ต่อวัน ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ สองร้อยห้าสิบ บาท ไม่รวมทิป รายจ่าย ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากับข้าว น่าจะพอดีอยู่ถึงสิ้นเดือน
โจ้
ชุดนี้หมายความว่าไง นี่คุณเป็นไรเดอร์เหรอ คุณทำงานบริษัทเสร็จ คุณก็ไปส่งอาหารต่องั้นเหรอ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกแต่แค่ว่างอ่ะ ก็เลยอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูอ่ะ
ไม่จริงอ่ะ คุณอย่าโกหกผมเลย ผมรู้
ฉันก็รู้เหมือนกัน ว่าตอนเนี้ยคุณไม่ได้เป็นประธานแล้ว ตอนนี้คุณเองก็กำลังลำบากเหมือนกัน
คุณรู้เหรอ
ใช่ ฉันรู้ ฉันแค่อยากช่วยแบ่งเบาภาระของคุณ ถ้าเราช่วยกันทำงานเก็บเงิน สักวันหนึ่งเราจะได้ช่วยกันเอาบริษัทคืนมาได้ไง
ขอบคุณนะแนทที่อยู่ข้างๆผมมาตลอด ไม่ว่าผมจะเป็นยังไง คุณก็ไม่เคยรังเกียจผมเลย
ฉันจะช่วยคุณเอง ฉันจะช่วยคุณทำงานเก็บเงิน แล้วก็จะคอยอยู่ข้างๆคุณแบบนี้ตลอดไปนะ
ปะเราไปกินข้าวที่ภัตตาคารกันดีกว่า คุณยังไม่ได้กินอะไรนี่
ฉันยังไม่หิวอ่ะ
แนทหยุดโกหกกันได้แล้วนะ มาม่าที่คุณวางไว้เนี่ย คุณยังไม่ได้กินไม่ใช่เหรอ
ฉันแค่อยากช่วยคุณประหยัดอ่ะ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยต่อไปนะโจ้
ต่อไปนี้เราไม่ต้องเหนื่อยกันแล้วนะ เฮ้ย นี่แกทำอะไรของแกอะ
ใส่ซะ แล้วต่อไปแกไม่ต้องมาทำงานแบบนี้อีก ที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ของแก
แกหมายความว่าไงอะ
คุณโจ้ครับ เอ่อต่อไปนี้เนี่ยผมคงให้คุณโจ้มาทำงานที่นี่ไม่ได้แล้วนะครับ
ทำไมล่ะครับ คือว่าผมทำอะไรผิดเหรอครับ ผมขอโทษนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่ได้ทำงานเนี่ย ผมก็จะไม่มีเงิน ไหนผมจะต้องดูแลบ้าน แล้วก็ภรรยาอีกนะครับ
คือมันเป็นคำสั่งของคุณบาสนะครับ
อะไรนะ
พรุ่งนี้คุณบาสต้องเดินทางไปต่างประเทศครับแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการของคุณบาสเขา แล้วก็คุณบาสได้ฝากมาบอกว่า คนที่จะดูแลโครงการนี้ต่อ คือคุณโจ้ครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ คุณบาสเนี่ยกำชับกับผมมาว่า อยากให้คุณโจ้เนี่ย มาทำงานด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ผมต้องขอโทษคุณโจ้ด้วยนะครับผม
ดูแลเมียของแกให้ดีนะเว้ย ฉันช่วยแกได้เท่านี้แหละเพื่อน
ขอบใจนะเว้ยเพื่อน
จริงเหรอโจ้บาสพูดจริงเหรอ ฮัลโหลบาสนี่แกมาช่วยพวกฉันทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าอยากจะสู้ด้วยตัวเองอะ
ใครมันจะปล่อยให้เพื่อนลำบากได้วะ บนโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่พวกแกอยู่สองคนนะเว้ย
ยังไงฉันก็ขอบคุณแกมากเลยนะเว้ยบาส
ไม่ต้องขอบคุณหรอก ฉันมั่นใจว่าพวกแกเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนเก่ง ฉันเชื่อมั่น ว่าพวกแกเนี่ย ทำได้ ดูแลกันไปนานๆนะ
ขอบใจนะบาส
ไว้เจอกัน